อ่ะไปต่อกันที่คู่รักคู่นี้บ้างดีกว่า อาเล็ก ธีรเดชกับโบเมลดานะครับ ที่ก่อนหน้านี้ควงคู่กันไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษแล้วก็สกอตแลนด์นะฮะต้องบอกว่าโอ้โหมีภาพสวีทหวานออกมาให้อิจฉากันตลอดทริปเลยทีเดียวนะครับ
เนี่ยจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักืให้เห็นกันตลอดนะฮะ
อ ม
เห็นแล้วแบบอิจฉา หลายคนอิจฉา ฉันเชื่อว่าไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าเธอหวานเกินไปทำให้คนอิจฉาหรือเปล่า เพราะมันก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าอเล็กนะฮะเขากลับมาเมืองไทยใช่ไหมฮะเจ้าตัวก็โพสต์คลิปนี่แหละบอกว่ากลับมาแล้วไว้จะเล่าประสบการณ์โดนล้วงมือถือให้ฟังมุงแง่นะฮะก็ช็อต
ไม่น่า
feel สุดๆ หลายคนนึกว่ากลับมาแล้วจะแบบ happy หวานเบอร์ไหนใช่ไหมฮะแต่ดันดูถูกล้วงมือถือนะฮะ ซึ่งทางโบเมดาเองก็ได้โพสต์ภาพลงสตอรี่ไอจีของตัวเองนะฮะก็เป็นคลิปคลิปนี้แหละฮะซึ่งโบก็เขียนกำกับไว้บอกว่าเป็นคนที่ระวังที่สุดในทริปบอกทุกคนเสมอว่าระวังกระเป๋าด้วยแต่โดนล้วงมือถือเองเลยจ้าแม่นะฮะสงสารนะฮะซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่อเล็กอะนั่งอยู่แล้วก็โทรศัพท์โดนฉกไปเจ้าตัวก็เลยต้องใช้ iPad ในการสื่อสารแบบอ่ะรับสายทางไลน์แทนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะไปดูคลิปคลิปนี้กันหน่อยฮะ
พี่เล็กมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีไม่มีสัญญา เขาไม่มีมือถือ ไม่มีสัญญาด้วยอ๋อไม่ไม่ไม่ติดสัญญาด้วย ไม่ติดสัญญาเครือข่ายติดสัญญาโทรศัพท์
ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะให้อเล็กเอ่อมีมือถือเป็นตัวเป็นตน
โทรหาซอส
สามารถเข้าได้นะคะ เพราะตอนนี้เขาไม่มีมือถือจริง ๆ ค่ะ และไม่มีสัญญากับมือถือค่ายใดเลย เข้าได้เลยค่ะมุงเง
อ่ะก็หาวิธีการแก้ไขกันไปไปเที่ยวต่างประเทศหรือในเมืองไทยก็ต้องระมัดระวังนะฮะด้วยช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นี่แหละ
ใช้ iPad โทร ยุโรปถือว่าโจรแบบหนักมากเลยนะฮะขโมยมือถือโดนจนได้นะฮะอเล็กก็ได้รีโพสที่โบโพสคลิปนะบอกว่าเนี่ย ยังตลกได้อีกฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าอ่ะเป็นประสบการณ์แล้ว